ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ RevForge ช่องที่ความหลงใหลในรถยนต์และความตื่นเต้นในการขับขี่มาบรรจบกัน ถ้าคุณรักการสำรวจยานยนต์ใหม่ล่าสุด อัปเกรดสมรรถนะและเทคโนโลยียานยนต์ที่น่าตื่นตา คุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในกระบะที่ถูกคาดหวังมากที่สุดแห่งทศวรรษ นั่นคือ Isuzu D-Max รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถรุ่นใหม่นี้กำลังดึงดูดทุกสายตาด้วยดีไซน์ที่ดุดัน สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย เมื่อดูจบคลิปนี้คุณจะเข้าใจว่าทำไม D-Max รุ่นใหม่นี้ไม่ใช่แค่กระบะใช้งานธรรมดา แต่คือรถที่บ่งบอกสไตล์การใช้ชีวิตอย่างแท้จริง Isuzu D-Max เป็นที่รู้จักมายาวนานในฐานะรถที่อึด ทนทานและไว้ใจได้ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรที่ใช้ในพื้นที่ชนบท นักผจญภัยที่ขึ้นเขาลุยป่าหรือธุรกิจที่ต้องพึ่งพาการขนส่ง D-Max ก็พิสูจน์ตัวเองมาตลอดว่าเป็นรถที่ไม่ทำให้ผิดหวัง แต่ในปี สองพันยี่สิบหก Isuzu กำลังก้าวไปอีกขั้นรุ่นใหม่นี้ไม่เพียงสืบสานตำนาน แต่ยังพัฒนาไปข้างหน้ารวมเอาความแข็งแกร่งเข้ากับความทันสมัยและเทคโนโลยีที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน มาเริ่มกันที่ดีไซน์ก่อน D-Max รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่บึกบึนและทรงพลัง ด้านหน้ามีกระจังหน้าที่ออกแบบใหม่ กว้างและดุดันยิ่งขึ้นสร้างความรู้สึกทรงพลังเมื่ออยู่บนถนน ไฟหน้าเลดที่เพรียวคมเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมและรูปทรงที่ลู่ลมมากขึ้นแสดงให้เห็นว่า Isuzu ใส่ใจทั้งเรื่องความแข็งแรงและความประหยัดเชื้อเพลิง ฝากระโปรงมีเส้นนูนที่แสดงถึงพละกำลัง ขณะที่ด้านข้างมีเส้นคมชัดเพิ่มความหรูหรา ท้ายรถมีไฟท้ายดีไซน์ใหม่พร้อมลายไฟที่โดดเด่น ดูพรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจนนี่ไม่ใช่แค่กระบะบรรทุกแต่ยังเป็นรถที่คุณขับเข้าตัวเมืองหรือจอดหน้าโรงแรม หรูแล้วรู้สึกภูมิใจ เปิดประตูเข้าไปภายในคุณจะประหลาดใจกับการเปลี่ยนแปลง D-Max ที่ครั้งหนึ่งเคยเน้นความใช้งานล้วนๆวันนี้กลับเต็มไปด้วยความสะดวกสบายและความหรูหรา เบาะหนังนุ่มวัสดุพรีเมียมการเดินตะเข็บสวยงามและพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขึ้นสร้างบรรยากาศใหม่ สิ่งที่สะดุดตาคือหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อความบันเทิงและการนำทางได้อย่างสมบูรณ์ แผงหน้าปัดดิจิทัลให้ข้อมูลการขับแบบเรียลไทม์ มีช่อง ยู เอส บี หลายตำแหน่งและแท่นชาร์จไร้สายให้ใช้งานตลอดการเดินทาง แต่ไม่ใช่แค่เรื่องความหรูหรา D-Max ใหม่ยังคงตอบโจทย์งานหนักพื้นที่เก็บของถูกออกแบบอย่างชาญฉลาด เบาะหลังพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระ ส่วนกระบะด้านหลังก็เสริมความแข็งแรงมากขึ้น รองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากขึ้น พร้อมระบบยึดของใหม่ๆทำให้การขนสัมภาระหรืออุปกรณ์ท่องเที่ยวสะดวกยิ่งกว่าเดิม ต่อไปมาดูสมรรถนะกัน Isuzu ขึ้นชื่อเรื่องเครื่องยนต์ดีเซลที่ทรงพลังและทนทาน รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเครื่องยนต์ใหม่ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบดีเซลให้แรงม้าและแรงบิดมากขึ้นขับเร่งแซงได้มั่นใจลากจูงได้หนักและพร้อมลุยทุกสภาพถนนสำหรับคนที่ต้องการความประหยัดเชื้อเพลิง ก็ยังมีเครื่องยนต์ดีเซลขนาดเล็กลง ที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองโดยไม่เสียความอเนกประสงค์ของกระบะ สิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือการที่ Isuzu เตรียมส่งรุ่นไฮบริดออกมาในปี สองพันยี่สิบหก เพื่อสอดรับกับมาตรการลดการปล่อยมลพิษทั่วโลก ไฮบริดดีเซลบวกมอเตอร์ไฟฟ้านี้จะช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ปล่อยมลพิษน้อยลงและได้แรงบิดเพิ่มทันทีเมื่อต้องการ ลองจินตนาการว่าคุณกำลังลากของหนักขึ้นเขาแล้วมีแรงไฟฟ้าเสริม นี่คือการผสมผสานที่ชาญฉลาดซึ่งทำให้ D-Max ก้าวล้ำไปข้างหน้า ในเรื่องการขับขี่ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อความนุ่มนวลทั้งบนถนนเรียบและทางขรุขระ โครงแชสซียังคงความแข็งแกร่ง แต่ใช้วัสดุน้ำหนักเบาลงเพื่อเพิ่มความคล่องตัวและความประหยัด ไม่ว่าคุณจะวิ่งบนถนนลาดยางลุยน้ำหรือปีนหินก็ยังมั่นใจได้ว่ารถจะตอบสนองดี เรื่องความปลอดภัยก็มาเต็ม D-Max สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขั้นสูง ทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลนกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบตรวจจับจุดบอดฟีเจอร์เหล่านี้ทำให้ทั้งคนขับและผู้โดยสารอุ่นใจยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะขับทางไกลหรือเส้นทางออฟโรด กระบะไม่ใช่แค่ยาน